เกิดเหตุพลุระเบิดมีผู้เสียชีวิตหลายรายที่หมู่เจ็ดตำบลพลับพลาชัยอำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีหลังเกิดเหตุร้อยตำรวจเอกสยามสวนอินร้อยเวรสอบสวนสถานีตำรวจภูธรอู่ทองพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ชุดเก็บกู้วัตถุระเบิดภูธรจังหวัดสุพรรณบุรีไปตรวจสอบที่บ้านเกิดเหตุซึ่งเป็นบ้านปูนชั้นเดียวไม่มีเลขที่อยู่กลางทุ่งนาสภาพพังเสียหายทั้งหลังภายในบ้านพบเศษชิ้นส่วนลูกบอลพลาสติกและลูกปิงปองที่ใช้สำหรับบรรจุระเบิดปิงปองกระจัดกระจายนอกจากนี้ยังพบสารสีเหลืองคาดว่าจะเป็นดินระเบิดบรรจุอยู่ในกระสอบปุ๋ย ห่างจากตัวบ้านไปประมาณ ยี่สิบ เมตรพบศพผู้เสียชีวิตถูกแรงระเบิดอัดกระเด็นไปคนละทิศคนละทางรวมหกศพเป็นชายสองคนหญิงสี่คนและเศษอวัยวะมนุษย์แขนขากระจัดกระจายเกลื่อนทราบว่าเป็นแรงงานต่างด้าวสัญชาติเมียนมา จากการสอบสวนเบื้องต้นทราบว่าบ้านหลังดังกล่าวเป็นของนายทหารคนหนึ่งยศพันเอกมาซื้อทิ้งไว้แต่ไม่ได้ทำอะไรปล่อยให้เป็นบ้านร้างและมีนายทุนคนหนึ่งอยู่ที่เขตอำเภอเมืองสุพรรณบุรีได้ว่าจ้างแรงงานต่างด้าวรวมหกคนแอบมาลักลอบบรรจุระเบิดลูกบอลและระเบิดปิงปอง คาดว่าก่อนเกิดเหตุขณะที่ผู้เสียชีวิตทั้งหมดกำลังบรรจุดินระเบิดอาจจะมีใครคนใดคนหนึ่งทำให้เกิดประกายไฟแล้วเกิดระเบิดขึ้นทำให้มีผู้เสียชีวิตจำนวนมากแต่อย่างไรก็ตามเจ้าหน้าที่ตำรวจจะได้สอบสวนสาเหตุที่แท้จริงอีกครั้งพร้อมกับสืบหาตัวนายทุนคนดังกล่าวมาสอบสวนดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
อู่ทองได้ยินเลยเหรอได้ยินเสียงลักษณะไงครับ
ก็นึกว่าฟ้าร้องมันอยู่ในห้องไงแล้ว
อ่าฮะ
อยู่ในห้องนอน
ห่างจากนี้ประมาณกี่กิโลเนี่ย
แต่นี่เรื่องของก็ต้องมี ตกยี่สิบอ่ะ
ได้ยินเสียงยังไงครับ
เสียงเหมือนฟ้าร้องมันระบุไม่ได้หรอก
อ่าฮะ อืม
ผมนอนอยู่ในห้องไงแล้ว
พอมาทราบจริงๆแล้วจะรู้ว่าตรงนี้
ก็พอเสียงนี้แป๊บนึงก็ได้ยินวิทยุเนี่ยเลยต้องรีบออกมา
อืม อืม
มันเขตรับผิดชอบผมไง
อ่าอ่า อืม
สี่ห้าหกไอ้นุ่นชายใช่ไหม ไอ้นี่สามศพข้างบน
สามศพบนนี่หญิง
นี่ผู้หญิงทั้งหมดใช่ไหมหันหัวไปทางโน้นเหรอ
ปกติไม่มีคนอยู่ร่างมา
เดินทะลุเข้าไปได้
ดูดูดูน้ำ
บ้านเดียวผมไม่ได้ตัดนะพี่ผมผมจะส่งให้เป็นท่อนๆไปแล้วกันนะ นะครับ ครับผม
หมู่เจ็ดใช่ป่ะ
เมื่อกี้ที่มันติดมันยังมีนี่ไง
มันไปเสียไม่ได้ตอนนี้โดนทั้งคู่
ดินเนี่ยนะ
เช้าดู เช้าเดียว
ที่ลุกใหญ่ที่ไหนเนี่ย
นี่ได้ยังหน่อยเนี่ย
ตรงนู้นนะคะ
อ๋อ
นู้นอีกตัวหนึ่งค่ะ
อ่า
ใช่ใช่ใช่
ว่าไม่ได้ต้องให้ไปแจ้งที่
ยืนยันสระแก้ว
ผู้หญิงนะผู้หญิง
เอาคนเยอะๆ ไม่ระเบิดอยู่เว้ยเฮ้ย